いただきますはいどうぞ ร้อนหรือเปล่าเพิ่งทอดมาใหม่ๆไหนดูซิที่น้องมังกรปั้นเมื่อกี้มีอะไรบ้าง นี่มีโดนัทของน้องมังกรนี่โดนัท นี่เป็นดอกไม้ อันนี้เป็นปลาน้อย ปลาน้อยมันไม่ค่อยออกลูกเพราะมันแตกเนาะ นี่ dolphin น้องมังกรมีอันนี้ นี่เป็นน้องมังกรนี่เป็นป๊าป๊านี่มาม่าเพราะว่านี่อ้วนนะ <laughs> อ้วนเป็นมาม่าดิ มาเริ่มกันครับ อันนี้ก็คือแป้ง แป้งที่ทำขนมปาท่องโก๋นะครับ ครึ่งห่อมาม่าทำไม่หมดวันนี้ แล้วก็น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะมาม่าใส่ลงไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ ยีสต์นะครับ ยีสต์หนึ่งช้อนชา อันนี้เป็นช้อนที่มาม่าอ่า ใช้ตวงน้ำมันพืชเมื่อกี้นะคะ มันก็เลยติดนิดนึง มาม่าเอามาใส่ใส่ยีสต์อ่า เรียบร้อยแค่นี้เดี๋ยวเราก็คลุก แล้วก็น้ำเปล่า <laughs> น้ำเปล่าถ้วยตวง ก็กะเอา ไม่เป็นไร เพราะยังไงเราต้องใช้มืออยู่แล้วมือมาม่าล้างสองรอบแล้วครับ เย่ป๊าป้ามาแล้ว ป๊าป้าจะต่อเช็ดเช็ดเช็ด
無理だよ。
โอ้พี่สิ ป๊าป้าออกไปข้างนอกยังยังเปื้อนอยู่ こここでここで違うここでเออカップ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 入れて全部でカップ全部でそうそうそう
これどこ
そうそう全部で全部で入れてオーケーはいありがとう
じゃないの。
มาเตเตเดี๋ยวก่อนสิให้แม่คลุกแป้งให้มันเข้ากันก่อนลูกเดี๋ยวแม่จะให้น้องปั้นนะ อิสกิจะปั้นใช่ไหม อ่ามา แม่ล้างมือสองรอบแล้วสามรอบแล้วซ้อนはい待っててまだ終わってないでしょママまだทำแป้งอยู่เนี่ยคลุกแป้งก่อนนวดแป้งก่อนนะ อืมทำ fish นะ อ่ะเอาอีกเนาะนี่อันนี้ dolphin แล้วก็มี baby fish นะเอาแม่แม่นวดให้ อ่าแล้วอิสกิคุณนี่ แผ่แผ่แป้งออกมาอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะนี่มีหลายอันเลยนะมีอ่าแครอทมี fish มีดอกไม้สักนะมีอะไรนะ สักนะปลามีโอ้ฮะนะอ่ะอิสกิ tap tap โอมี bear ด้วยอ่ะอ่ะ tap tap มา tap tap เลยทันไตกับโคจิ เอาเดี๋ยวนะทางไหน ทางทาง มีสองฝั่งอ๋อมันมี บนล่างอ่ะอ่ะถ้าทางนี้ก็จะได้เป็นดอกไม้กับแครอทนะ ปลาได้ไหม
ちょうどどうぞいるかな。
อืม อู้
あれあれ
หนาไปหน่อยนึงไม่ขาดได้อยู่
うん
นี่เห็นไหมเป็นแครอทนะอันนี้
なんかな。
อันนั้นซากานะใช่ไหมอันนี้แครอทอ๋อ baby แครอทอ่ะ
かわいい。
แป้งไว้เดี๋ยวเราเอาไว้ไปทอดนะ อันนี้เป็นดอกไม้อ่ะ อืม แม่ว่าเราทำ dolphin เนี่ยใหญ่ดีอิสกิ อืมอิสกินวดแป้งนี่อ่ะ นวดแป้งน้องทำเป็นอะไรจีราฟเหรอทำเป็นอะไร ปั้นเลย ปั้นอะไรก็ได้ ตามที่น้องอยากจะปั้นดีกว่าอ่ะ ปั้นเลยครับ พิมพ์มัน นี่มันเป็นพิมพ์สำหรับทำผักนะ ผักแครอท มาม่าเอามาทำตรงนี้ ก็ได้อยู่ เบบีสักนะ อืมเอาเลย โอ้โห ถ้าน้องมังกรใช้มือนวดอย่างนี้ได้มาม่าก็ดีใจแล้วมาม่าอยากให้น้องฝึกกล้ามเนื้อมือ เออ นวดเลย เออ อ่ะบีบบีบนวดไป เนี่ยเดี๋ยวมาม่าจะทำ dolphin ให้
みんな、
นี่
楽しいこと。
อ่าดูบีบีสิ
みんな、お弁当。
ごめんね、お弁当。
あたて。
うん。
あたて。
うん。
またて。
待ってて。
うん？
いただきますはいどうぞ。ร้อนหรือเปล่า เพิ่งทอดมาใหม่ๆ ไหนดูซิที่น้องมังกรปั้นเมื่อกี้มีอะไรบ้าง นี่มีโดนัทของน้องมังกร นี่โดนัท
ちゃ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 
นี่เป็นดอกไม้อันนี้เป็นปลาน้อย
ちゃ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 。痛い。
ปลาน้อยมันไม่ค่อยออกลูกเพราะมันแตกเนาะ
痛い。痛い。
นี่ dolphin น้องมังกรมีอันนี้
熱い。
นี่เป็นน้องมังกร นี่เป็นป๊าป๊านี่มาม่าเพราะว่าอันนี้อ้วนนะ <laughs> อ้วนเป็นมาม่าดิ เฮ้อแล้วมาม่าจะ diet ยังไงครับกินแต่ละอย่างเนาะ
これかな。いただきます。
はい、いただきます。どうぞ食べてください。
はい。太い。熱い。
熱いうん、ちょっとね。โอ้สีสวยจังเลย สีสวยมากเลย
いいよいいよい。
สีสวยมากเลย อีนี่โอ้ยเหรอหอมเหรอ
いい。うん。
อะจิ้มนมนี่อืม
うんちん。
อืมจิ้มนมไปแม่จะได้ไปทำงานบ้านต่อละ อืมกรอบมากนุ่มในเด้งดึงมากเลย อืมแล้วดูนะป๊าป๊าซื้ออ่าโอ้ยสกิอืมป๊าป๊าซื้ออ่า
อืม
ชาชาเขียวปั่นมาให้มาม่า
อืม
อืมมังกรบอกอืมนี่มันกินไม่หมดเลยจะให้ผอมได้ยังไงป๊าป๊ามากินข้าว มาดูนี่เดี๋ยวอืมอิสกิ baby dolphin อืมนี่ อืม